หมูเขียวมา สองพัน คูณสองก็ได้เป็นล้านแล้วหมูเขียวมา สองพัน คูณสองก็ได้เป็นล้านแล้ว
อืม
ปะโถ
อืมแย่เลย
เก้าเก้าศูนย์สองพันคูณสองพันได้เป็นล้านนี่
เป็นล้านเลยเนาะเออพันพันหนึ่งก็ห้าแสน
ครับ ทุนไปละห้าหมื่น
ลงลงทุนเท่าไหร่ครับงวดนี้
ห้าหมื่น
ห้า
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
หมื่นแล้ว
ห้าหมื่น
ยังบ่พอติดิ
ไกลไกลแล้ว
ไกลแล้ว
เฮ้ยลวกปากเลยแล้วว่า
<laughs> ใกล้ใกล้แล้ว
ลวกปาก
หน่อยเดียว
ลงทุนห้าหมื่นเด้อพี่น้อง
ลงทุนห้าหมื่น
นะ
ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ
อืม
เสียดายแล้วงวดที่แล้วเนาะเก้าเก้าศูนย์
นี่พอตัวเดียวว่าแล้วขนลุกหมู่ได้คนละสองแสนสามแสนเอ้ยว่าก่อนสอง
ครับ สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
อ่างวดงวดงวดที่แล้วเพิ่นให้มาเก้าเก้าศูนย์
อืม
ไผให้ครับ
ในความฝัน
ในความฝัน
อ่าในความฝัน
ผู้ใดให้ครับ ในความฝัน
ว่าจับจุดบ่ออกบัดนี้ก็ซื้อสั่งลอตเตอรี่แล้วเก้าเก้าศูนย์บัดนี้มาคืนสุดท้ายมาฝัน มันบ่ออกดอกเก้าเก้าศูนย์มันจะออกสิบแปดพุ่นนะ
เอ้า
มาฝันไม่อีก
ฝันมาอีกเลยบ่ได้มาได้แต่ลอตเอลอตเตอรี่เก้าเก้าศูนย์งวดนี้มาฝันแล้วงวดนี้
อืม
บ่แม่นตาเสตาจันบ่ไปบอกเก้าเก้าศูนย์น่ะ
อ่า ฮะ จับจุดบ่ออกกะซั่นสิดลใจให้มาบ่
มามากี่รอบแล้วครับมานี่ครับ
อืม โอ้มาเป็นมาตั้งบ่บ่ได้มาดนแล้วตั้งแต่สองเดือนสามเดือนแล้ว
มาขอกับตาเสตาจันนี่นะ
อืม
ครับ
บัดนี้งวดสิบแปดมันมาตรงกับเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ้านเลขที่เพิ่นพอดีนะสิบแปด
บ้านเลขที่ครับ
อืมเคยได้น้ำ
งวดที่แล้ว
งวดงวดนี้ก็ได้แล้วมัน
ฝันบ่ครับหรือจังใด
ฝัน
ฝันยังไงครับ
ฝันได้เลขจะออกห้าสี่ได้เพิ่นนะ
หึ
เพิ่นว่าเลขสิออกห้าสี่
ห้าสี่ งวดนี้
ของวันที่หนึ่งธันวานี่บ่ครับฝันว่า
งวดสั่งไว้
อ๋อ
อ๋อ
สั่งมาเอาเลขนี่แหละสั่งสั่งเพิ่นไว้นะ
อืมครับ
อืมสั่งไว้แล้วมาเอา
สั่งน้อง อ่าแม่นสั่งน้องเพิ่นไว้
ซื้อ
คือได้ยินว่างวดที่แล้วน่ะซื้อซื้อไอ้
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
อืม
ซื้อแต่ลอตเตอรี่บ่ครับ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่
จักใบครับงวดที่แล้ว
เล่าสามสิบใบมั้งสามสิบใบ
เก้าเก้าศูนย์เนี่ยสามสิบใบ
อืม อืมเก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้า
แล้ว แล้วแล้ว แล้วทางใต้ล่ะทางใต้เท่าไหร่
ตั้งแต่บ่ได้ซื้อ
อุ้ยเสียดาย
บ่ได้เอา
มีแต่หมู่ได้
แฮงเลยนะ ฮะ
มีแต่หมู่ได้คนละแสนสองแสน
เออ
จะเจ้าของมาฝันคืนสุดท้าย
ฝันขึ้นสุดท้ายได้ตัวไหน
สิบแปด
ได้เลยไปทุ่มสิบแปดเลย
แปดไม่
ไปทุ่มสิบแปดตัวละหมื่น
อืม
สิบแปดตัวละหมื่น
ทุ่มสิบแปดตัวละหมื่น
ได้
บัตรสิบเก้าพันบ่ได้ทุ่ม
เก้าศูนย์บ่ได้ซื้อ
โอ้แต่ว่ากับลอตเตอรี่สามสิบไปมันออกบนซื่อๆเนาะ
แต่ว่าลืมเลยเนาะ แม่น
ถ้าออกล่างก็จะได้หลายอยู่
ตายตายเบิดเลย
บ่แม่น
งวดจักมีมีบุญในกรรมบ้าง
มีบุญแต่กำบังเนาะ
เออ
มีบุญได้กำบัง
โอ้ตายปกติต้องได้กินหมูเขียวมา สองพัน คูณสองก็ได้เป็นล้านแล้ว
อืม
ปะโถ
อืมแย่เลย
เก้าเก้าศูนย์สองพันคูณสองพันได้เป็นล้านนี่
เป็นล้านเลยเนาะเออพันพันหนึ่งก็ห้าแสน
ครับ ติดอิหยังล่ะครับผม
ฮะ
คือบ่เอาใต้ดินเนี่ยติดอิหยังอยู่
เป็นจังไดดอกมันมันมั่นใจนะเพิ่นว่ามันบ่ออกดอกเก้าเก้าศูนย์เพิ่นว่านะ
โอ้
มันสิออกสิบแปด
มันจะออกสิบแปดเด้
อืม
ทุ่มสิบแปดเลยว่านี่
แล้วทีนี้ได้ได้สิบสี่แม่นบ่
เด็ด งวดงวดงวดนี้นะมันมันออกออกสิบสี่
ครับ
แต่งวดนี้ตัวนี้มามาชัวร์
ตัวใดครับงวดนี้
งวดนี้
เพิ่นฝันฝันแล้วบ่ครับ
งวดนี้ฝันแล้ว
วันนี้
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
เพิ่นไปบอกแล้วบ่ครับ
บอกเลย
มีหยังแหน่นั่น
ยังไง
ตัวใดนะครับ
ศูนย์ห้าสาม เจ็ดสามห้า ห้าห้าสี่
บอสเน้นเน้นตัว
มันบ่ชัด
เน้นที่
นี้เน้น เน้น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 ตัวนี้
เนี่ยตัวไหนนะครับ เน้นหาสี่
เน้นห้าห้าสี่
ห้าห้าสี่
อ๋อ
สามห้าสี่
ห้าห้าสี่
ห้าสี่
สามห้าสี่
สี่ห้า
สาม
แต่มันบ่มีนะตัวนี้นะ
สามสี่กันไว้ห้าสามสามห้ากันไว้
เออจะกลับไปกลับมาสินะ
อืม ซื้อกลับไปกลับมานะครับเนาะ
แต่แต่ตัวเน้นนี่คือห้าสี่
ห้าสี่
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 จักใบแล้วครับนี่
โอ้สวัสดีครับ
อืม
จักใบนะครับ
คือได้ของดีแท้นี่
ตัวนี้หกสุด
หกสุดหกห้า
หกชุด
หกชุด
สามสิบ
อืม
สามสิบใบ
ห้าสามสิบใบ
สามสิบใบแล้วครับห้าสี่
มันก็สั่งอยู่นั่งรองอีกนะ
หาซีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่น
งวดที่แล้วเฮียเราซื้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
งวดที่แรกเราซื้อเก้าเก้าศูนย์สามสิบใบ
ว่า
สามสิบใบ
เออ
ว่า
ตัวนี้ก็
เก้าเก้าศูนย์
แม่น
งวดนี้ดิ
ห้าสี่
หาสี่แล้ว
ห้าห้าสี่
ห้าสี่
สามสิบใบแล้ว
เราได้มาแต่ใส่เด็ก
จักเราว่ามีคนกระซิบบอกเรา
วันนี้สั่ง สั่งสั่งอยู่นั่งรอง
อ๋อ สั่งอยู่นางรองอีกอ๋อ
ตัวนี้ตัวตรง ตัวตรงมาเลยสิแวะสิแวะเอานี่นะ
ครับ
ตัวนี้แหละตัวตัวที่แมนเลยนะ
ที่ใส่เบิ่งนำแน่
ตัวที่แม่นเลย
อืม
เออตัวที่แมนเลย
ห้าสี่สี่ห้า
ใส่
พุ่นหาสี่เตรียมอยู่พุ่น
ตัวนี้
บาดสมัคร
สั่ง
อ๋อ
หาสี่สี่ห้าสั่งไว้
คักแท้
เราสั่งเราสั่ง
แล้วครับ
อ
ไว้
ห้าสี่สี่ห้า
ืม
เออ
อืมเราสั่งไว้
สั่งไว้ทุกอำเภอแล้วบ่ครับตัวนี้
<laughs>
เฮีย
ตามหาทุกอำเภอ
มองนี้
หาสี่สี่หาสั่งไว้ทุกอำเภอแล้วบ่
แผงแผงนี่กวดเบิดแล้วบ่นี่แผงนี่
ลาลาลาอย่างเดียว
คิดว่าขี่รถล่า
บ่
ขี่รถล่าเลยนี่
ล่าหาสี่
ขี่รถหาเลยหา
ห้าสี่นี่
บ่
สี่
ล่าทุกอำเภอเลยบ่
โอ้มีบ่ได้เก็บกวดเกลี้ยงเลย
เออลาที่มา ด้านนี้แหละ
หาสี่สี่หาเจ้าอยู่ทางใดนี่
อยู่บุรีรัมย์บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์
อืมบุรีรัมย์พุ่นล่ะ
มีแค่นี้แหละที่บอกตามที่บอกนี่แหละ
บอกเพิ่นแล้วบ่นี่
บอกแล้ว
มา
มีมี
บอกแล้ว
ขอเพิ่น
มีตัวอื่นอีกบ่ครับ
แต่ ฮะ
มีตัวอื่นอีกบ่นอกจาก
อ๋อ
โอ้ยผมบ่ซื้อหวยหลายตัวมีแต่
หาสี่ ตัวเดียวเลย
ตัวนี้
ตัวเดียวเลยเลขสามตัวเด้
แมน แล้ว
ห้าสี่สี่ห้า
สามห้าสี่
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 สามห้าสี่นั่นหยังนั่น
ไป
อืมนั่นแหละ
นั่นเพิ่นเขียนไว้ให้เบิ่งแล้วตัวนั่นสามห้าสี่นั่น
นั่น สามห้าสี่
สามห้าสี่
ของไผ
พูดอะไร
ไผน่ะ
ผู้ใดเขียนไว้
ของผู้ใดนั่น
แม่นบ่
ของไผ
ฮะ
มันคือตรงกันคักแท้
สามห้าสี่นี่ตรง
อืม
ตะหนวดตะหนวดตะหนวด
เลยเนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นเขียนไว้กระดานนั่นแม่นของ
จานวด
โอ้อยู่หมองนี้เลย
ผู้ใดนั่น
เอาเฮียคอยนะเฮีย
อ่าสามห้าสี่
นี่แหละ
อ่า
ฮะ
มองมัน
ของ
มองมัน
มองมัน
แท้ของแท้
อ่าอ้าวจัดไปเลยพี่น้องเอ้ย
จัดไปเลย
จัดเลย
ไปเลย
โอเคโอเค
นะครับ
สามห้าสี่
อ่ามักกะจัด
เอาเสียใส่เนาะเสียนี่เนาะ
ฮะ
เสียมาจากไหน
มาจากบุรีรัมย์
มาจากบุรีรัมย์
ครับ
มาจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เขาแก่
นี่แหละพี่น้อง
ไผโอ้ยจัดให้เลย
จัดตัวนี้เลย
จัดเลย
จัดเลยตัวนี้เลย
สามห้าสี่
อืม
บ่ต้องไปจัดอย่างอื่น
อืม
เอาตัวนี้ตัวเดียวแล้วบอกครับ
นี่จัดตัวนี้ไปเลย
ตัวเดียวเลยสามห้าสี่
งวดก่อนก็ได้ตัวนี้นับได้นี่
อันนี้เราไม่ได้เขียนเด้ผู้ใดเขียนไว้มันมาตรงกันกับของเรางวดนี้ไหม
นี่ของเราตัวนี้สามห้าสี่นี่
เออ
นี่
เนาะ
จัดจัดไปเลย
อืม
สามห้าสี่
จัดเลย
จัดเลยจัดเลย
จัด
จัดเลย
สาม
ให้หนัก จัดให้หนัก
มองมันเลยบอกครับ
จัดให้นะมองมองมองไว้
มองมันเลย
ได้เสีย
สามห้าสี่
ห้าหมื่นแล้วเงินเอ้า
อ๋อได้เสียห้าหมื่น
ขอบคุณหลายครับ
โอเค
ไปแล้วตี
ผม
ครับ
ได้ได้
ไปแล้วตีหาลงลงทุนไป
สิกลับเลย
ลงลงทุนเท่าไหร่ครับงวดนี้
แล้วหาหมื่น
ห้าหมื่น
หา
หาหมื่น
ห้าหมื่น
หมื่นแล้ว
ห้าหมื่น
ยังบ่พอตีดิ
ไก่ไก่แล้ว
ไกลแล้ว
เฮ้ยหลุดปากเลยแล้วว่า
<laughs> ไกลไกลแล้ว
ปากลอยๆเนาะ
ลงทุนห้าหมื่นเด้อพี่น้อง
ลงทุนห้าหมื่น
นะ
ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ
อืม
เสียดายแล้วงวดที่แล้วเนาะเก้าเก้าศูนย์
ดีพอตัวเดียวบอกแล้วขนลุกหมู่ได้คนละสองแสนสามแสนเอ้ย พอก่อน สองสมุนหวยออกฟันเลยบัดนี้
อืม
เลยบัดนี้ หมู่ก็โทรมาถามได้บอก บอกตัวนี้แหละบัดนี้
ครับ
บัดนี้ ถึงงวดขึ้นสุดท้าย
ครับ
มันบอกออกดอกเก่าเก่าศูนย์มันจะออกสิบแปด
ไปฝันขึ้นสุดท้ายนะโอ้ยขึ้นสุดท้าย
เฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนไว้นำเนาะ
โอ้แค่นี้เนาะกะว่าอยู่ต้นละหมื่นตัวไหนกะไว้ตั้งใจไว้ไหม
เออ เลยไปอัด
ที่ซื้อเก้าเก้าศูนย์เนี่ยตัวละหมื่น
เออ เอ้าทยอยสื่อเลยแนวแถวชลบุรีทยอยสื่อมันเลยเนี่ย
ตั้งใจไว้แล้ว มาฝันไม่อีก
ถ้ามันออกมาจะได้จากล้านเนี่ย
งวดนี้ เพื่อให้อีกแน่มาที่หลัง
อืม
นี่นี่นี่เพื่อให้เบิ่งแน่นี่ลอตเตอรี่นี่
ต้นนี้มันบ่แม่นต้นตรงต้นนี้
ตัวเดียวกัน
เออ
ต้นกลับซื่อๆต้นนี้
ตกครับ
อ๋อต้องกลับ
อืม
ต้นตรง
ซื่อๆ
ตัวกลับ
คือต้นนี้ที่ฟังนั่งรองนี่
โอ
ตัวตรงอยังมือนี้
้
โอ้
นี่
สามหาสี่
สามห้าสี่
โอ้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 
นี่แหละต้นนี้มองมาเลยที่นี่นี่
มองมาเลยตัวนั้น
อ่าพี่น้อง
อืม
เออ
แล้วว่า
เออ
เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาเด้
ตัวนี้กวดเรียบ ยังไง
เรียบ
อ
กวดเรียบ
นี่นี่จะได้กวดเรียบ
สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ
มีทุกแผงขวดเรียบ
ตัวเลขทุกตัวนะครับมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ครับเดี๋ยวก็ถ่ายรูปแน่หน่อย วัน
เป็นตัวเลขความฝันนะครับเป็นตัวเลขความเชื่อนะครับ
เฮ้
ครับเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญกด
ย ของแท้เลยว่ะเท่นี่ เปิด
กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆโอ้ยูทูบเบอร์พี่น้องลุมไทยเพราะว่า
ตัดเด่นเอาบ่ครับเดี๋ยว
งวดที่แล้ว
อันนี้
เราฝันได้สามตัวตรงๆแต่เราไม่ได้ซื้อ
ห้าสี่สี่ห้าถ้าแม่นสองตัวนี้เน้นตัวใด
กลับเลยบ่
นะครับ
ถ้าสองตัวเน้นตัวใด
เสี่ยจากบุรีรัมย์นะครับ
สองตัว
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาด รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า
บุรีรัมย์เสียบุรีรัมย์ครับ
สวัสดีครับ
ห้า